ครับผมก็สำหรับวันนี้ผมก็จะมาบอกเทคนิคแล้วก็มาแนะนำวิธีการเล่นท่า Backside Disaster นะครับ ก็ถือโอกาสเอาแผ่น complete มาทดลองเลยนะครับ เป็นยก complete เลยครับ ทั้งหมดสามารถเข้าไปดูได้ในเพจผมนะครับ เดี๋ยวผมจะลงเพจไว้ใต้ลิงก์เหมือนเดิม คนที่จะเริ่มเล่นท่านี้ก็ต้องมี basic จากการเล่น ramp มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ drop ramp ได้ rock to fakie ได้หรือ basic ramp ต่างๆนะครับผมก็ฝนเหมือนจะตกเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้ท่านี้มันทำยังไงนะครับผม สำหรับท่านี้นะครับ เราจะเน้นเท้าหลังเรานะครับ แบบควักนะครับ เราจะไม่ ollie นะครับ ควักก็คือแบบสามารถควักอย่างนี้ได้นะครับเท้าหน้าก็ยืนเต็มๆนะครับ เอาให้มั่นใจที่สุด ผมจะวางเหลือน็อต2ตัวแบบนี้นะครับ เท้าหลังก็ยืนเน้นเย่งๆนะครับ ก็เน้นเท้าหลังควักๆเหมือนเรา backside แบบไม่ ollie นะครับ ใช่ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูมันก็ประมาณนี้นะครับ ครับก็อย่างที่ผมทำให้ดูครับ เราจะใช้จุดเท้าหลังประมาณนั้นนะครับ คือควักเท้าหลังหน่อย แต่ที่สำคัญเวลาเราเล่น backside disaster แล้วเนี่ยไหล่เราจะสำคัญเช่นกันนะครับ คนที่เล่นครั้งแรกไหล่จะชอบเกินไปทำให้ตอนลงมันยาก พยายามเกร็งไหล่กับตัวไว้อย่าให้ไปเกินตอนขึ้นไป backside disaster นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน เนี่ยครับเมื่อเรารู้วิธีการวางเท้าแล้วครับ วิธีเล่นนะครับ ผมจะรอจังหวะเราขึ้นแรมมานะครับ ผมจะรอให้ชักหน้าเลยก่อน แล้วเท้าหลังเราค่อยควักตามที่ผมบอกครับแต่จริงๆแล้วท่านี้ก็ต้องเน้นสำคัญอยู่ที่ไหล่กับเท้าหลังเรานะครับผม ผมถ้าสังเกตจากในคลิปเมื่อกี้ครับ ก็จะเห็นได้ชัดว่าผมก่อนขึ้นเล่นผมยกไหล่ขึ้นนิดนึงครับทำตัวให้เข้ากับองศาแรมไว้ แล้วก็เน้นเท้าหลัง ควักควัก ครับผมก็สำหรับคนที่เริ่มฝึกท่านี้นะครับ ก็ลองเอาคลิปนี้ไว้เป็นอีกหนึ่งแนวทางสำหรับเทคนิคเล็กๆน้อยๆถ้าสำหรับใครที่คิดว่าเล่นไปแล้วเราทำท่านู้นท่านี้ไม่ได้นะครับ ก็ค่อยๆฝึกไปทีละ basic อย่าเพิ่งรีบข้ามขั้นไป บางทีเราอาจจะเห็นคนอื่นเล่นได้แล้วเราเล่นไม่ได้อย่างเงี้ย เขาอาจจะเล่นมานานกว่าเรา หรือเขาอาจจะฝึกท่านั้นมาก่อนเรา ทุกคนเก่งไม่เหมือนกัน ให้เราพยายามแล้วก็ตั้งใจเล่น ให้สนุกเล่นให้สนุกเราก็จะเล่นได้นานครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ถือโอกาสอย่างที่บอกเอา complete ทั้ง complete ทั้งเซตมาลองเลยนะครับ ถ้าใครสนใจก็ฝากติดตามเพจใน Facebook ไว้ด้วย หรือเข้าไปเลือกซื้ออุปกรณ์กันได้นะครับสำหรับไซส์แผ่นตอนนี้นะครับ ก็มีไซส์ 8.0 แล้วก็ 8.25 ครับ ตอนนี้มีมา 2 ไซส์ครับ แต่ไซส์ 8.5 กำลังมา ยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับผม ครับผมสำหรับใครที่กำลังฝึกท่าหรือกำลังฝึกเล่นสเก็ตบอร์ดอยู่ ผมก็เป็นกำลังใจให้สำหรับน้องๆ พี่ๆ เพื่อนๆ ทุกคนเลยครับยังไงก็ฝากติดตามผมไว้ด้วย แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปผมก็จะลงอยู่เรื่อยๆ ฝากติดตามด้วย แล้วเจอกันขอบคุณทุกคนมากครับ บ๊ายบาย